One two อะ one two call
One Two Call Package Entertain Max มีให้คุณเลือกแตกต่าง Will be in Support ก็ได้เน็ตเพิ่มเติมในราคาสุดแจ่ม
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ CPW Weekend พบกับดิฉันมิมมี่นางสาวณัฐวดีแท่นคำค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอยินดีต้อนรับเข้าสู่เทอมที่ สอง ของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างเป็นทางการค่ะ อืม นี่เราก็เปิดภาคเรียนมาสักพักแล้วนะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าโรงเรียนชลประทานวิทยาจัดกิจกรรมอะไรไปแล้วบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกของน้องๆอนุบาลกันเลยนะคะ ทางแผนกปฐมวัยได้จัดกิจกรรมงานฮาโลวีนขึ้น โดยให้คุณครูและนักเรียนชั้นอนุบาลนะคะ แต่งตัวตามธีมฮาโลวีนค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ ว่าน้องๆและคุณครูจะแต่งตัวเป็นผีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยโอ้โห แต่งตัวจัดเต็มสุดๆ ทั้งน่ารักและก็น่ากลัวเลยนะคะเนี่ย มาต่อกันที่กิจกรรมชมนิทรรศการศิลปะร่วมสมัย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ในรายวิชาเลือกสถาปัตย์ค่ะ โดยมีนักเรียนทั้งหมดจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน คุณครูอีก สาม ท่าน เดินทางไปศึกษาดูงานที่ โมคา Museum of Contemporary Art หรือพิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัย กรุงเทพมหานคร กิจกรรมนี้จัดให้นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า วิชาเลือกสถาปัตยกรรม โดยไปศึกษาที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัย เป็นนิทรรศการศิลปะไทยร่วมสมัย ได้ให้นักเรียนเห็นถึงการจัดวางนิทรรศการโชว์งานศิลปะของจริง จากภาพบรรยากาศ แสง สี เสียง เพื่อศึกษาเทคนิคการวาดภาพ การปั้น การลงสี ของศิลปินที่หลากหลายภายในนิทรรศการ อีกทั้งให้นักเรียนได้หัดมองภาพและสื่อถึงความรู้สึกที่ได้รับจากการมองเห็น หรือเรียกในทางศิลปะว่า การวิจารณ์งานศิลปะค่ะถัดไปนะคะ โรงเรียนชลประทานวิทยา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือสถานศึกษาพอเพียง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับจังหวัด จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนนทบุรี วันนี้พี่มิมมี่มีข่าวจะมาประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับผู้ปกครองท่านใดที่สนใจสั่งเสื้อกีฬาสี CPW Sport Day สองพันยี่สิบสาม สามารถสั่งซื้อได้ในราคาตัวละ สามร้อย บาท ทุกสีทุกไซส์เลยค่ะ สามารถ pre-order ได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องปกครองอาคาร หนึ่งร้อย ปีชั้น สอง และนำใบเสร็จมารับเสื้อตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ที่สหกรณ์ของโรงเรียนนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับสัปดาห์หน้า CPW Weekend มีอะไรมาอัปเดต อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย